อยากให้แอร์เย็นเร็ว เราเปิดประตูเข้าไปจับรีโมทมากดไปที่สิบแปดองศา มันจะทำให้แอร์เย็นเร็วจริงไหม มาดูกันครับ การที่จะทำให้แอร์เย็นเร็วขึ้นน่ะ ไม่ใช่การลดอุณหภูมิมาให้มันน้อยน้อยน้อยแล้วจะแอร์จะเย็นเร็วขึ้นไม่ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับสองอย่าง นะ อย่างแรก การตั้งพัดลม ถ้าเราตั้งพัดลมไปที่ auto หรือพัดลมไปที่ high แอร์จะทำงานแล้วก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพ นะครับแต่ควรจะตั้งไว้ที่ auto เพราะกลัวลืมนะ high เรากด high ไว้ตลอดเวลาบางที แอร์มันอาจจะต้องตัดและความเร็วลมพัดลมต่างๆก็จะลดลงลดลงถ้าตั้ง auto นะ แต่ถ้าตั้ง high ไว้มันจะบังคับ high ตลอดเวลาไม่เหมาะควรตั้งที่ auto สอง คือพัดลมนั่นเอง พัดลมตั้งพื้นพัดลมตั้งโต๊ะ ช่วยได้ระยะหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับไม่ใช่เปิดแอร์และเปิดพัดลมตลอดเวลาเปิดเฉพาะช่วงแรกเท่านั้นนะช่วงแรกห้านาทีสิบนาที พัดลมช่วยได้ ตอนช่วงแรกเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับการลดอุณหภูมิไปเยอะ กะให้ไปเข้าไปปุ๊บเย็นเลย เป็นการทำที่ผิดนะครับถ้าเราลืมไว้